ครับพี่น้องเสียงฟ้าฮ้องบึมบึมมื้อนี้พยากรณ์อากาศเพิ่นบอกว่าอีสานเฮาเนี่ยสิมีพายุฝนฤดูร้อนเนาะครับ วันนี้คันฝนจะตกปั๊บเนี่ยผมจะลำบากทันทีเลยครับเนื่องจากบ้านผมมีแนวปิดแนวบัง จังสังกะสีอันนี้ก็เอาวางไว้ซื้อครับเนี่ย วางไว้พาดไว้ นะครับจังรถนี่สิ เครื่องเสียง ก็บ่ได้เอาลงจากรถครับ เครื่องเสียงคันบ่ เอาผ้าเต็นท์มาปิดไว้ มันก็สิสาดใส่ครับ นี่ครับไป เล่นมากก็ยังไม่ได้เอาลงเลย ครับของอยู่ทั้งรถ ส่วนทางนี้ก็มันสาดเขาได้ครับนี่ สาดเข้ามาทางนี้ครับฝนตกยามใดลำบากครับ ลำบากแห้ง ของเต็มเลย อันนี้เครื่องรถหกล้อนะครับ ทางปุ่นกับไข่แน่อยู่พุ่นปลอดภัยอยู่มันอยู่ใน นะครับ นี่นะครับของเต็มเลยคนผู้เดียว บ่มีผู้ซอย ครับลูกเต่าก็บ่อยู่นำละ หกบ่ได้เก็บได้เมียน พี่น้อง เดี๋ยวผมต้องเอาผ้าผืนนี้ปิดหน้ารถครับคันบ่ปิดบ่ได้ ฝนมาให้เอาบ่ทัน ครับ นี่แหละครับนี่ รถ บรรทุก คันหนึ่งห้าห้า นะครับ ครับห้องบึ้มบึ้มครับคันว่าฝนฟ้าละคิดยากเลย บึ้มบึ้มแล้วครับ หน้าหลัง อันนี้ทางทิศตะวันออกครับเนี่ย ทางทิศตะวันออก ทางทิศตะวันออกก็มีเมฆ ทางทิศตะวันตกก็มีเมฆ เมฆนิ่งซ้ำ เมฆบ่ไหล นะครับทางทิศเหนืออันนี้เป็นทางทิศเหนือ ก็ มีอยู่ ต่อไปก็ต้องปิดอันนี้แหละครับนี่ เมฆบ่หลายครับแต่ฟ้าห้องแห้ง ลักษณะนี้ คงจะต้องลมแน่นอนนะครับ มาแล้วครับ มาในทางทิศตะวันออกเลยครับ ฟ้าเริ่มปกคลุมแล้วครับตอนนี้
ป้าจังสิจะออกไปป้าแห้ง
ฟ้าเหลี่ยมพับๆแล้วครับ สิ่งที่สำคัญคือลมครับ
เด้อเด้อ
ทิศทางไปทางทิศตะวันตกครับตอนนี้ทางลม กำลังเริ่มลงเม็ดแล้วครับ ทางทิศตะวันออกครับ ไปเด้อปลอดภัยเด้อพี่น้อง เบิ่งลูกหลานหลวงปู่ ครับปลอดภัยครับ เห็นแล้วครับตอนนี้ โอ้พี่น้องบ่ได้มาเบิ่งข้างบ้านเปียกมากเลยบ้านนี่ เปียกมากเลยข้างล่าง ลมเปลี่ยนทิศทางแล้วพี่น้อง ลมเปลี่ยนทิศทางครับ ตีครับ ลงทางทิศใต้ โอ้ย เป็นตาย้านครับพี่น้อง ตอนนี้เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วครับ แต่ยังมีขีดฝาอยู่ครับ ยังมีขีดฝาขีดฝานิ่งขีดฝาบ่ไหล อาจจะมาอีกระลอกหนึ่ง นะครับเพราะขีดฝายังมีหนาอยู่ นี่ครับลำบากเวลาฝนตกแล้วผมลำบากขนาดเลย ตัวช่วยกับบ่มี ไม่มีตัวช่วย โซทิมแล้วครับ ลกเอาสิดีเอาประท่านกะโซทิมไปเลย โบราณเพิ่นว่าเปียกใดไม่เสียว่าซั่น ตู้ก็มีเปียก สาด ฝนสาดเข้ามานะครับ ต่างมัน